สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมดร.มนูญชื่นชมผู้รับอนุญาตวิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยมันสระบุรีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงมาตรฐานของสายดินนะครับที่มีใช้ในบ้าน และมีใช้ในอุตสาหกรรม นะครับ ระบบไฟบ้านแน่นอนนะครับเรามีไฟ 220 โวลต์ 50 เฮิรตซ์ แล้วก็มี 3 สาย สายอันแรกก็คือสาย L ซึ่งเป็นสายลายถ้าเราเอา ไขควงเช็คไฟไปมันจะมีไฟขึ้นใช่ไหมครับ อีกสายหนึ่งก็คือสาย N นะครับก็คือสาย neutral ที่มาจากการไฟฟ้า L กับ N นี่มาจากการไฟฟ้า สายที่ 3 เราเรียกว่าสายดินหรือ Protection Earth ทำไมเราต้องมีสายดินครับสายดินก็เป็นตัวช่วยในเรื่องของระบบป้องกันเดี๋ยวผมจะพูดถึงว่าประโยชน์มันคืออะไร แต่ที่สำคัญที่สุดสายดินนะครับหลายคนนึกว่ามาจากการไฟฟ้าไม่ใช่นะครับ สายดินเราต้องสร้างของเราเองนะครับถ้า เรามี บ้านสร้างแล้วเนี่ยสายดินมันจะฝังนะครับฝังไว้ที่ข้างบ้านเรา แล้วก็เดินสายดินตัวนี้มาที่ load center หรือตัวจ่ายระบบไฟของเรา ไม่ใช่มาจากการไฟฟ้านะครับถามหลายคนบางทีช่างไฟฟ้านึกว่ามาจากการไฟฟ้าไม่ใช่ เราต้องสร้างขึ้นเอง คราวนี้เราต้องรู้จักมาตรฐานของ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก่อนว่าสายดินนั้นนะครับ ที่เราฝังใน ground rod ที่เราเรียกว่า ground rod นั้น มาตรฐานของมันก็คือ diameter ต้องไม่น้อยกว่า 16 มิล ก็คือ diameter ของ ground rod ความยาวต้องไม่น้อยกว่า 2.4 เมตรก็คือ2เมตร40นั่นเอง ฝังลงไปในดินนะครับ ลงไปลึกในดิน ต่ำกว่าดินเนี่ยประมาณ30เซนนี่คือมาตรฐานของการไฟฟ้า diameter ของสายล่ะครับสายดินที่จะเดินเข้ามาที่ load center จะต้องไม่น้อยกว่า16ตารางมิลลิเมตรครับเป็นสาย THW เดินเข้ามา เพราะฉะนั้นนี่คือมาตรฐานเลยนะครับเพราะฉะนั้น เราจะ มีมาตรฐาน มาตรฐานที่สำคัญที่สุดก็คือการวัดค่าความต้านทานของสายดิน การวัดค่าความต้านทานของสายดินก็คือ วัดจากอะไรครับสายดินที่ load center หรือตัวจ่ายไฟตรงที่เราเรียกว่า load center นะครับ กับความต้านทานของสายดินที่มีอยู่นะครับที่เราฝังอยู่ จะต้องไม่เกิน5โอห์มครับนะครับบางที สำหรับช่างทั่วๆไปหรือบางทีช่างการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็ใช้วิธีการถ้ามันสูงกว่า5โอห์มเมื่อไหร่ก็จะใช้ น้ำเกลือนะครับไปเทที่ตรงสายดินเพื่อให้ความต้านทานมันต่ำลงนะครับตัวนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับเทไปแล้วความต้านทานก็จะต่ำลงให้มีความชื้นที่สายดิน นะครับ อันนี้ก็คือส่วนที่ของไฟฟ้าในบ้านนะครับ ส่วนไฟฟ้าในอุตสาหกรรมก็คล้ายกันครับในอุตสาหกรรมเนี่ยเรามีอะไรครับ เรามีไฟ ที่เราเรียกว่า380 50 เฮิรตซ์5สายนะครับ สายแรกก็คือสาย L1 ก็เป็นสายไฟนะครับ L2 ก็เป็นสายไฟเหมือนกัน L3 ถ้าเราเอาไขควง วัดก็จะมีไฟ ส่วนสายที่4คือ N นะครับก็คือสาย neutral ของเรา แต่แล้วก็มีสายหนึ่งก็คือสายดินหรือเขาเรียกว่า protection earth ตัวนี้เราจะ เช่นเดียวกันนะครับ protection earth ไม่ได้มาจากการไฟฟ้านะครับเราต้องฝัง เข้าไปข้างโรงงานของเราหรือใกล้ๆกับ load center ความยาวจะต้องไม่เกิน10 เมตรนะครับจาก load center ถึงสายดินแล้วก็ มาตรฐานคล้ายกับในส่วนของอะไรครับของบ้าน ก็คือ diameter ของสายดินจะต้องเป็นสาย THW ที่ไม่ต่ำกว่า16 ตารางมิลลิเมตรนะครับแล้ววัดความต้านทานระหว่างสายดินกับ load center ต้องไม่เกิน5 โอห์ม นะครับ ตัวนี้หลักการเดียวกันเหมือนกันเลยนะครับคล้ายกับ แต่มันมีมาตรฐานวิศวกรรมแห่งประเทศไทยที่กำหนดว่า ในอุตสาหกรรมเนี่ยถ้าเราใช้เบรกเกอร์ขนาด50 แอมป์100 แอมป์150 แอมป์200 แอมป์เนี่ย ขนาด diameter ของอะไรครับของสายดินจะต้องโตกว่า16 ตารางมิลลิเมตร อาจารย์ไปดูในตารางมาตรฐานของสภาวิศวกรรมเลยนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้คือตัวที่ จะช่วยให้เราปลอดภัยจาก เวลาไฟรั่ว ประโยชน์ของสายดินคืออะไรครับแน่นอน เวลาไฟรั่วอย่างเช่นตู้เย็นหรือมอเตอร์เวลาเราไปสัมผัสมันก็จะรั่ว นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มีสายดินเวลาสัมผัสเนี่ย ตัวเรานะครับหัวใจเราก็จะหยุดนิ่งถ้ามีกระแสไหลผ่านหัวใจ มากกว่า 20 มิลลิแอมป์ขึ้นไปนี่คือมาตรฐานหรือถ้ามีแรงดันที่รั่วมาเทียบ กับสายดินเนี่ย ก็คือมากกว่า50 โวลต์ขึ้นไป ก็จะเกิดอันตรายกับตัวเรา เพราะฉะนั้นในหัวใจเราจะหยุดนิ่งทันที เพราะฉะนั้นนี่คือประโยชน์ของมันแต่จริงๆแล้วนะครับ สายดินเนี่ยมันจะใช้สำหรับโหลดที่เป็นโลหะเท่านั้นนะครับที่เป็นสื่อ อะไรครับ สื่อตัวนำไฟฟ้าเพราะว่าไฟรั่วปั๊บโครงของมันจะเป็นตัวนำ เพราะฉะนั้นย้ำเลยครับเดี๋ยวผมจะพูดเรื่องระบบ protection เรื่องการ ป้องกันไฟรั่วว่ามันมีกี่แบบแต่ตอนนี้ผมพูดถึงเฉพาะสายดิน เพราะฉะนั้นถ้าโหลดของเราเป็นโครงสร้างที่ไม่ใช่เป็นตัวนำ เราไม่จำเป็นต้องเดินสายดินนะครับย้ำเลย เพราะว่าตัวโครงเนี่ยมันเป็น insulation อยู่แล้วอย่างเช่นเครื่องเป่าผมที่เป็นโครงเป็นพลาสติกเดี๋ยวนี้เป็นโครงพลาสติกแล้วก็ไม่จำเป็นต้องมีสายดินนะครับ ย้ำเลยแล้วก็เดี๋ยวผมจะพูดอีกทีว่ามาตรฐาน การป้องกันไฟรั่วเรามีกี่แบบ นะครับอันนี้พูดถึงมาตรฐานของสายดินเพราะฉะนั้นหวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับความรู้ที่ผมให้ไปเนี่ยครับ จะเป็นประโยชน์กับช่างไฟฟ้า นะครับที่ ในดำเนินการเรื่องของระบบติดตั้ง ไฟฟ้า ว่าสายดินของเรามีมาตรฐาน อย่างไรนะครับแล้วป้องกันไฟรั่วอย่างไรอย่างเช่นในบ้านเนี่ยเราจะเห็นแล้วว่าเครื่องทำน้ำอุ่นก็ต้องมีสายดินใช่ไหมครับตู้เย็น ก็ต้องมีสายดิน หม้อไฟฟ้าที่เป็นโลหะก็ต้องมีสายดินนะครับพวกอุปกรณ์ที่ เป็นโครงสร้างที่เป็นโลหะต้องมีสายดิน ถ้าไม่มีสายดินเวลาไฟรั่วก็จะเกิดอันตรายกับตัวเรา ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับแล้วก็ถ้าสนใจ เทคโนโลยีใหม่ๆก็ติดตามที่ วิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรีแล้วก็ต้องสนใจที่จะมาเรียนกับเรา เรายังเปิดรับสมัครถึงวันที่ 25 มิถุนายนนะครับปวช เราเรียนฟรีนะครับแล้วก็ไม่เสียค่าเทอมแล้วมีหอพักให้ด้วยส่วนปวสก็จะเสียค่าเทอม นะครับขอบพระคุณที่ติดตามผมครับขอบคุณมากเลยครับ